ความดันสูงแต่ไม่กินเค็มระวังเส้นเลือดในสมองแตกเพราะไม่รู้ 5 ข้อนี้หลายคนเนี่ยยังมีความเข้าใจผิดเรื่องความดันสูงนะครับแน่นอนการกินเค็มกินน้ำปลาใส่ซีอิ๊วใส่ผงชูรสหรือกินพวกน้ำพริกกะปิอะไรพวกนี้ทำให้เป็นความดันสูงแน่นอนเพราะเกลือโซเดียมมันเยอะไปแต่หลายคนไม่รู้ว่านอกจากเค็มแล้วนะครับความหวานน้ำตาลแป้งหรือแป้งไร้กากใยอย่างเช่นการกินขนมปังมากเกินไปกินข้าวขาวมากเกินไปทำให้เราน้ำตาลเลือดสูงหรือมีภาวะเบาหวานเนี่ยอันเนี้ยทำให้หลอดเลือดอักเสบพอหลอดเลือดอักเสบหรือน้ำตาลในเลือดมันสูงเกินความดันก็สูงครับเพิ่มความเสี่ยงในเรื่องเส้นเลือดสมองตีบแตกไตวายหัวใจวายแล้วก็อัลไซเมอร์ได้ดังนั้นเช็คเรื่องหวานด้วยอันดับที่2นะครับแอลกอฮอล์มีใครที่แบบสมัยหนุ่มๆสาวๆดื่มแอลกอฮอล์มาจัดๆแต่ตอนโตมาเราหยุดแล้วก็ยังมีผลอยู่นะครับดังนั้นแอลกอฮอล์ทำร้ายหลอดเลือดทำให้เป็นความดันนะครับอันที่3ระวังเรื่องนอนน้อยหลายคนที่นอนน้อยก็ทำให้ความดันสูงได้เหมือนกันนะครับอันที่4หลายคนขาดเกลือแร่นี้นะครับเกลือแร่ตัวแรกคือโพแทสเซียมโพแทสเซียมหลายคนจะกลัวครับเป็นไตแล้วห้ามกินโพแทสเซียมจริงๆแล้วไม่ใช่สำหรับทุกคนนะครับถ้าเราเป็นความดันสูงแล้วไตเสื่อมในระยะแรกๆอย่างเช่นระยะ2หรือ 3A หรือ 3B ที่โพแทสเซียมในเลือดไม่ได้เกินไม่ได้มีไตวายระยะสุดท้ายโพแทสเซียมสำคัญมากๆในการ balance กับโซเดียมวันหนึ่งเราควรกินโซเดียมไม่เกิน 2,000 ถึง 2,500 มิลลิกรัมแต่เราควรกินโพแทสเซียมคูณไป2เลยนะครับก็ประมาณ 4,000 ถึง 5,000 มิลลิกรัมแต่คนไทยเราเนี่ยกินโพแทสเซียมไม่พอแต่เดี๋ยวนะฮะหมอไม่ได้บอกให้เพื่อนๆไปซื้อโพแทสเซียมมากินเสริมไม่ใช่นะครับผมหมายถึงโพแทสเซียมในผักผลไม้ถั่วเมล็ดอ่อนธัญพืชอย่างเช่นกีวีถั่ว5สีเมล็ดทานตะวันแล้วก็เมล็ดฟักทองหรือจะเป็นผลไม้อะไรก็ได้ผักใบเขียวอะไรก็ได้พวกนี้จะมีโพแทสเซียมสูงโพแทสเซียมจะทำให้ความดันดีขึ้นสุดท้ายเกลือแร่ลับที่คนไทยไม่รู้จักก็คือแมกนีเซียมนะครับแมกนีเซียมเป็นเกลือแร่ที่ใช้มากกว่า 300 ปฏิกิริยาชีวเคมีในร่างกายไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการผ่อนคลายตัวของหลอดเลือดเรื่องของการผ่อนคลายตัวกล้ามเนื้อทำให้เราความดันลดลงแต่ไม่ได้ทำให้เราความดันต่ำนะครับมันจะทำให้คนที่ความดันสูงเนี่ยค่อยๆปรับลดลงมาแต่ก็ไม่ใช่การไปกินแทนยานะครับให้เพื่อนๆนะลองไปหาแมกนีเซียมจากเมล็ดฟักทองเมล็ดทานตะวันถั่วดำถั่วแดงถั่วเขียวถั่วเหลืองถั่ว5สีกล้วยเล้งคะน้าผักใบเขียวมีแมกนีเซียมหมดเลยแต่ถ้าเราความดันสูงแล้วไม่ต้องรอนะครับเราควรจะกินทั้งอาหารธรรมชาติและสารสกัดอย่างผมให้คนไข้ผมเนี่ยกินตามสูตรอาหารเหรียญทองที่มีแมกนีเซียมสูงแล้วก็เสริมแมกนีเซียมที่เป็นแมกนีเซียมคีเลตหรือจะเป็นแมกนีเซียมไกลซิเนตได้หมดแต่ไม่เอาแมกนีเซียมออกไซด์ pure ๆนะครับการทำแบบนี้จะทำให้ความดันค่อยๆ ปรับลงมาในจุดสมดุลได้อย่างไรก็ตามนะครับเราควรกินยาลดความดันหรือยาลดน้ำตาลในเลือดที่คุณหมอจ่ายมาด้วยไม่ใช่หยุดยาเองห้ามทำแบบนั้นเด็ดขาดนะครับถ้าใครชอบความรู้แบบนี้แล้วอยากได้สูตรว่าผมเลือกกินแมกนีเซียมแบบไหนนะครับเพื่อนๆสามารถพิมพ์ขอดูสูตรแมกนีเซียมได้นะครับให้พิมพ์ว่าแมกนีเซียมอย่าลืมนะครับอย่าหยุดยาเองออกกำลังกายด้วยหยุดเหล้าหยุดบุหรี่ลดเค็มเพิ่มผักผลไม้ตามสูตรอาหารเหรียญทองนะครับรับรองความดันดีขึ้นได้อายุยืนยาวแน่นอนครับ